สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับสวัสดีนักเรียนพี่ๆมัธยมนะครับทุกคนเนาะก็ในคลิปนี้นะครับครูจะมาสอนในเรื่องของการลบจำนวนเต็มนะครับการลบจำนวนเต็มนะครับมีทฤษฎีนะครับมีหลักการที่เราควรจำนะครับดังนี้ นั่นก็คือตัวตั้งลบตัวลบนะครับเท่ากับตัวตั้ง บวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะฮะ อ่ะทีนี้นะครับเราไปดูสมการนะครับเช่น a ลบ b เท่ากับ a บวกจำนวนตรงข้าม นะครับของ b นั่นก็คือลบ b นั่นเองนะครับ สมการนะฮะจะได้ตามนี้เลยเนาะ นะครับ นี่ได้ตามนี้เลย นะครับทีนี้เราจำสมการของตัวนี้ไว้นะฮะทีนี้เราไปทำแบบทดสอบกัน อ่ามาดูนะครับมาดูโจทย์นะฮะเห็นไหมฮะ อันดับแรกนะครับให้เราดูนะครับ จำตัวนี้ดีๆนะฮะตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับตัวตั้งบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะนะครับนี่คือสมการมันอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับข้อหนึ่ง สิบสองลบสิบห้านะครับพี่ๆนะครับข้อนี้นะฮะเราลองมาใช้สมการตามข้อที่ว่าดูก็คือตัวตั้งเหมือนเดิมครับพี่ๆ ตัวตั้งคือสิบสองนะครับเปลี่ยนลบให้เป็นบวกและเปลี่ยนสิบห้าให้เป็นจำนวนตรงข้ามนั่นก็คือ ลบสิบห้า นะฮะ นึกถึงหลักการการเป็นหนี้แล้วก็การติดลบอ่าการเป็นหนี้แล้วก็มีเงินที่ต้องไปใช้หนี้นะฮะนั่นก็คือมีเงินสิบสองบาทไปใช้หนี้สิบห้าบาทหมดไหมไม่หมดคำตอบก็คือลบสาม แต่บางคนที่ลบคล่องแล้วเนี่ยก็คือเขาจะสามารถรู้ได้เลยว่าตัวข้างหน้าเนี่ยมันเป็นตัวตั้งซึ่งน้อยกว่าตัวลบยังไงมันก็ต้องติดลบถูกต้องไหมฮะนี่คือหลักการนะ มาดูข้อสองครับ ข้อสองเขาบอกว่าลบแปดลบ นะครับเจ็ดอ่า แปดเนี่ยคือจำนวนเต็มลบเจ็ดเนี่ยคือจำนวนเต็มบวกนะครับตัวตั้งเหมือนเดิมนั่นก็คือลบ แปดฮะเปลี่ยนลบให้กลายเป็น บวกและเปลี่ยนเจ็ดให้เป็นจำนวนตรงข้าม อ่ะทีนี้ครับลบกับลบมาเจอกันกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น เป็นหนี้เพิ่มนะฮะคนหนึ่งเป็นหนี้แปดบาทคนหนึ่งเป็นหนี้เจ็ดบาทนะครับรวมกันทั้งสองคนเป็นหนี้ สิบห้าบาทเห็นไหมฮะไม่ยากเนาะอ่ะ มาดูข้อ ห้าบ้างอ่ะข้อห้านะฮะข้อห้าข้อห้าเขาบอกว่า ลบห้าลบลบเจ็ดอ่า เป็นจำนวนเต็มลบทั้งหมดเลย นะครับแต่ตัวตั้งครับตามสมการคือตัวตั้ง ลบตัวลบเท่ากับตัวตั้งบวก จำนวนตรงข้ามของตัวลบก็คือจากเจ็ดจะกลายเป็น อ่าจากลบเจ็ดจะกลายเป็นเจ็ดอ่าเพราะฉะนั้นมีเงินอยู่เจ็ดบาทไปใช้หนี้แม่ค้าห้าบาทเรายังเหลือตังค์ไหมยังเหลือตังค์เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสองเห็นไหมฮะง่ายนิดเดียวเห็นไหมฮะไม่ยากเลยนะครับคณะคณิตศาสตร์นะครับกับครูดุ๊กดิ๊กเนาะไม่ไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวพี่ๆนะครับหมั่นฝึกซ้อมไปเรื่อยๆนะครับคนที่หมั่นฝึกซ้อมเรื่อยๆเนี่ยพี่ๆเนี่ยจะรู้และก็เข้าใจจะรู้ทริครู้วิธีการทำนะครับเพราะฉะนั้นสู้ๆนะครับเด็กๆเราจะผ่านนะครับวิกฤตการณ์นี้ไปด้วยกันนะครับแล้วเราจะมาเจอกันในห้องเรียนเนาะโอเคสำหรับชั่วโมงนี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย